แม่น้ำชีถือเป็นแม่น้ำสายสำคัญ เป็นแม่น้ำที่มีความยาวมากที่สุดในประเทศไทย มีต้นกำเนิดมาจากเทือกเขาเพชรบูรณ์ เขาพังเหย ซึ่งเป็นสันปันน้ำของลุ่มน้ำป่าสักและลุ่มน้ำชี โดยมีลำน้ำสาขาหลักๆ ห้า ลุ่มน้ำด้วยกัน คือลำน้ำพรม ลำน้ำพอง ลำน้ำเซิน หรือลำน้ำเชิญในปัจจุบัน ลำน้ำปาว และลำน้ำยัง ไหลผ่านในพื้นที่หลายอำเภอหลายจังหวัด คือจังหวัดชัยภูมิไหลผ่านอำเภอหนองบัวแดง บ้านเข้า หนองบัวระเว จตุรัส อำเภอเมือง คอนสวรรค์ ส่วนจังหวัดขอนแก่น ไหลผ่านอำเภอแวงน้อย แวงใหญ่ โคกโพชัย มัญจาคีรี ชนบท บ้านไผ่ บ้านแฮด และมาที่อำเภอเมืองขอนแก่น ไหลเข้าไปสู่เขตพื้นที่อำเภอโกสุมพิสัย อำเภอกันทรวิชัย และอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ น้ำชีไหลผ่านอำเภอฆ้องชัย กมลาไสย และร่องคำ จังหวัดร้อยเอ็ด น้ำชีไหลผ่านหลายอำเภอ คืออำเภอเมือง อำเภอจังหาร เชียงขวัญ ทวัดบุรี ไปอำเภอเสลภูมิ เข้าสู่อำเภอทุ่งเขาหลวง อำเภออาจสามารถ พื้นที่จังหวัดยโสธร น้ำชีจะไหลผ่านอำเภอเมือง อำเภอค้อวัง จังหวัดอุบลราชธานี น้ำชีจะไหลผ่านอำเภอเขื่องใน และบรรจบกับแม่น้ำมูลที่บ้านวังยาง ตำบลบุ่งหวาย อำเภอวารินชำราบ รอยต่อกับอำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษ มีพื้นที่ลุ่มน้ำประมาณ สี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อยแปดสิบ ตารางกิโลเมตร น้ำชีมีความยาวกว่า เจ็ดร้อยหกสิบห้า กิโลเมตร